สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็ เลขดับบนล่างนะคะ งวดวันที่ 16 มิถุนา 2564 นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเลขดับที่ห่างหายไปนานนะคะ ที่ไม่ได้ติดตามมาให้เพื่อนๆได้ดูกัน แล้วก็ที่มี คนขอมาด้วยนะคะ เช่นดับปกเขียวนะคะทุกคน ก่อนที่เราจะไป ดูข้อมูลกันนะคะ ก็ขอบคุณอาจารย์ทุกท่านนะคะ ที่จัดทำเลขดับให้เราได้ติดตามกันในทุกงวดนะคะ ก็ขอบคุณมากเลยนะคะ โอเค เราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ ก็เชื่อว่านะคะหลายคนก็คงจะเคย ติดตามข้อมูลของป้าศรีนะคะ นั่นก็คือเลขดับ บนและล่างนะคะ ดับเหนือและดับใต้นะคะ ก็เคยติดตามมาช้านานนะคะ ในงวดนี้นะคะเราก็เพิ่งจะได้ พบเห็นนะคะ พบเจอข้อมูลป้าศรีอีกครั้งนะคะ ก็ นำเสนอนะคะ เป็นการกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ดับเหนือคือดับ2ตัวบนนะคะ ดับใต้คือดับ2ตัวล่างค่ะทุกคน ต่อมานะคะ เลขดับล่างของมาลิกนะคะ ก็จะเป็นเลขดับ 2ตัวล่างที่เราติดตามมาช้านานนะคะ แต่ว่าช่วงหลังๆนี้นะคะ ไม่ได้ เก็บข้อมูลให้เพื่อนๆนะคะ ตอนนี้ก็จะพยายามเก็บข้อมูลนะคะ เพราะว่าในบางครั้งนะคะ เวลาหาข้อมูล ต่างๆเนี่ยก็จะสะดุดบ้างนะคะ หาไม่เจอบ้างหรือว่า มีการเปลี่ยนแปลงต่างๆอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ขออภัยด้วยเนาะ จะพยายามเก็บข้อมูลมาให้เพื่อนๆนะคะ ต่อมานะคะสำหรับเลขดับปกเขียวนะคะ สั่งดับบนค่ะ สำหรับคนที่ติดตามนะคะ จริงๆแล้วเพื่อนๆขอมา เพื่อนสมาชิกขอมาตั้งแต่งวด ก่อนแล้วนะคะ แต่ว่าคือ หาไม่เจอนะคะ หาไม่เจอก็เลยไม่ได้ลงให้นะคะ อันนี้คือดับ2ตัวบนนะคะ ต่อมานะคะ ดับปกเขียวล่างนะคะ ดับ10ล่าง ดับ10หน่วยล่าง 2ตัวล่างนะคะ แคปหน้าจอนะคะทุกคน ถ้าใคร อยากจะดู อยากจะเก็บข้อมูลหรือว่าติดตามอยู่แล้วอะไรอย่างนี้นะคะ ก็แคปหน้าจอไว้นะคะ จะได้รู้ว่า ดับจริงหรือเปล่า หรือว่าดับหลุดอะไรอย่างนี้นะคะ ต่อมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลเลขดับ 10 ล่างนะคะ ดับ 10 ล่างเนาะ ก็ มันจะมีดับ 2 ฝั่งนะคะ ดับ 10 ล่าง 2 สูตรนะคะ ก็ มันจะมี เดี๋ยวก่อนนะคะทุกคน เป็นเลขดับ 10 ล่างนะคะ ดับ 2 นะคะ ให้ดูตรงแถบสีขาวนะคะ สำหรับดับ 10 นะคะ ดับหลัก 10 คือ 2 นะคะ ส่วนอีกชุดหนึ่งด้านหน้านะคะ คือดับ 9 นะคะ เฉพาะหลัก 10 นะคะ ดูไปก่อนนะคะทุกคน เนาะ ดูไปก่อน เพราะว่าอันนี้เราก็ไม่ได้ติดตามในทุกงวดนะคะ บางทีถ้าข้อมูลชุดไหนที่หาไม่ค่อยจะเจออย่างนี้นะคะ แอดก็ไม่อยากจะลงให้นะคะ เพราะว่าบางทีเราติดตามของเราอยู่แล้วอะไรเงี้ย แล้วเราหาข้อมูลไม่เจออย่างนี้มันก็จะเป็นการสะดุดนะคะ พอเราเว้นงวดเนี่ยเราก็ต้องมาเริ่มกันดูสถิติใหม่นะคะ สำหรับคนติดตามอยู่แล้วเนี่ยบางทีมันก็ จะสะดุดขาดหายนะคะ ต่อมาค่ะ ดับ 10 ล่างแอดเบียร์นะคะ ก็จะเป็นชุดเดียวกันนะคะของแอดเบียร์เนาะ จากอันนี้ด้วยนะคะ อันนี้ ดับหลัก 10 นะคะ ให้ดับ 1 ค่ะ หลัก 10 ล่างนะคะ 1 ดับ 10 ล่างนะคะ ทุกคนแคปหน้าจอนะคะ ต่อมาค่ะ ดับแต้ม 10 หน่วยล่างสะสมทรัพย์ของแอดโชยุนะคะ อันนี้ก็ ติดตามข้อมูลมาให้แล้วได้บางส่วนนะคะของแอดโชยุเนาะ ก็ยังขาดอีก 2 ชุดข้อมูลคือ2ตัวบนและล่างนะคะ ชุดนักเตะนะคะ แล้วก็นินจานะคะ ยังไม่เจอนะคะ 2 ชุดนั้นเนาะ ก็ดูอันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน ต่อมานะคะ รับกินล่างค่ะ รับกินล่างเนาะ 2 ตัวเลขดับล่างค่ะ เขาให้ดับ 5 นะคะ ต่อมานะคะ ดับตะวันนะคะสำหรับเลขดับล่างของแอดโชยุนะคะให้ดับ1ค่ะ ดับตะวันนะคะ ดับตะวันจริงๆแล้วก็มีหลุดบ้างนะคะแต่ว่าน้อยนะ ตั้งแต่ที่เคยติดตามแล้วก็ลงข้อมูลมานะคะสำหรับเลขดับล่างตะวันเนาะ โอเคค่ะก็ มีทั้งหมดแค่นี้นะคะสำหรับ ข้อมูลเก่าๆนะคะที่ไปติดตามมาให้ที่ หาเจอนะคะก็เป็นข้อมูล เก่าแล้วนะคะที่เราเคยเห็นผ่านตามมาบ้างนะคะในงวดนี้เราก็จะมาเริ่มกันใหม่นะคะ ก็หวังว่าในงวดต่อๆไปเราจะพบเจอข้อมูลได้ง่ายได้สะดวกขึ้นนะคะ จะได้ไม่ ได้สะดุดนะคะกับการติดตามข้อมูลนะคะทุกคน อันนี้จะเป็น เลขดับ ชุดที่1นะคะของงวดวันที่ 16 มิถุนา2564 นะคะ เวลาก็ผ่าน มาอย่างรวดเร็วนะคะสำหรับ งวดวันที่1นะคะแล้วก็วันนี้นะคะก็ผ่านมาแล้ว 3-4 วันแล้วนะคะทุกคน โอเคค่ะขอบคุณที่ติดตามนะคะเดี๋ยวเราจะไปพบกันอีก ในคลิปถัดไปค่ะสวัสดีค่ะ